สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถเก๋งนะครับ Honda Civic EG 92 นะครับสี่ประตูนะครับ ของแต่งตัวนอกนะครับ เยอะมากนะครับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับ d สิบหก y แปด นะครับ เกียร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ แอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะนะครับ สภาพภายในสวยๆเลยนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังเป็นตัวนอกนะครับ ของหายากแล้วนะครับ สมัยนี้นะครับ ราคาแพงด้วยนะครับ ส่งรถหล่อๆนะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ ส่งสปูนกันเลยนะครับ เลขทะเบียนสวยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์ด้านล่าง หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะรถสวยๆราคาถูกๆมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ